สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับมี
ต่างกันก็ต่างกัน
FC จากคุณป้านะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นะ
เดี๋ยวป้าเข้าไปเตรียมของน้ำค่ะ
ไม่เป็นไรยังไง นั่งรถตั้งกรุงเทพสามทุ่มมาถึงนี่ยังไม่ได้นอนเลยนะมา
อ๋อ
เห็นปะมาแบบเต็มเต็มๆเห็นปะตัวอ้วนๆตุ๊บปุ๊ตุ๊บปุ๊เนี่ยมาเต็มกล้องแล้วเนี่ยถ่ายให้เต็มเต็มๆนะเต็มกล้อง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนตุ่นเลย
เออนะแล้วแต่เวลาลำ
เอาเนี่ยมันพี่ดูใช่ไหม
ไม่แต่เวลา
น่ารักครับคนอ้วนน่ารัก
ไม่ใช่แต่เวลาลำอ่ะมันผิวนะ จะบอกให้
คนอ้วนน่ารักทุกคนแหละ
มันไปแบบอัตโนมัติเลย
แต่แกสวยนะแกสวยนะ
ไม่มันไปอัตโนมัติเห็นป่ะเห็นป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ตาตาก็ดูอยู่
เวลาลำไปอัตโนมัติเลยฮะ นะพอพอแรกๆก็ลำตามเด็กหรอกพอไปพอมาอ้าวตายห่าแล้วไปแล้ว
สสเต็ปใครสเต็ปมันเลย
สไตล์สไตล์ใครสไตล์มันเนี่ยอีกทีที่ป้า
อ่ะ ค่ะ
อีกที
งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวไปแพ็คผ้าห่มต่อ
สิบ สิบ ห้านิ้วสิบนิ้วรวมกัน มีความหมาย โอเคไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ทุกคน
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเต็มหน้ากล้องเลยเนี่ย ไม่เคยออกเต็มหน้ากล้อง
น่าน่าน่าจะล้นแล้วล่ะค่ะตอน
ฮะ
ครับผมขอบคุณมากนะ
เนี้ย
ล้นถ้าเกิดเจอคน
ครับ
อะไรกล้อง
นี้ปิดปิดปิดกล้องเลยนะ ไม่เอา ปิดกล้องเลยฝากบอกลุงด้วยนะ ให้แข็งแรงทุกคนน้ำโมโอมด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคงาตก
อ่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อ่ะลืม.